สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะพามาดูไม้อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ที่น่าจับตามองจ้ะ สตรอเบอรี่ไอซ์ นี่ตอนแรกยายพินคิดว่าเขา ลูกสะใภ้ยายพินบอกว่าเขาเป็นไม้ตระกูลซิงโคเนียม ใช่เปล่าถ้าพูดผิดขออภัยนะยายพินพูดไทยพูดภาษาไม่ชัดนะจ๊ะ สวยมากจ้ะนี่จ้ะ น้องน่ารักมาก ยายพินได้มาตั้งแต่เมื่อวันที่7แล้วเนาะได้มาจากกรุงเทพ ที่ว่าไปฉีดวัคซีนน่ะ น้องสวยงามมากจ้ะ ตอนแรกยายพินคิดว่าน้องจะเป็นแบบ ตระกูลเงินไหลอะจ้ะตระกูลเงินไหลให้เป็นเถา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 ไปแล้วก็ตัดอะ แต่ยายพินว่าไม่น่าจะใช่นะ เนี่ย เพื่อนดูนะจ๊ะ มีสีขาวสีเขียวสีชมพู เขาบอกว่าน้องน่ารักมากอะ ต้องเรียกน้องเลย น้องเลยเพราะสวยมากจ้ะสตรอเบอรี่ไอซ์ แล้ววันนี้ยายพินมาเปลี่ยนกระถางจ้ะตอนมายายพินได้ต้นเล็กที่เขาตัดเขาเรียกตัดอะไรนะชำมาใหม่ๆอะจ้ะ น้องยังไม่แข็งแรงเนาะแล้วนี่วันนี้พอดีวันนี้ยายพินว่างก็เลยมาเปลี่ยน กระถาง แต่ยายพินรู้แล้วว่าวิธี ขยายพันธุ์น้องทำยังไง แต่ว่าว่างก็ไม่ใช่นะ เพราะวันเนี้ย ฟาเลโซ วันนี้ ตัดไม้ เก็บก่อน ฟาเลโซ ฟาเลโซนี่ก็พอดีพอเขามี6ใบขึ้นไปก็ตัดได้แล้วจ้ะเห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋านี่ตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ยังไม่ได้เอาลงดินจ้ะ ตัดที่เหลือข้อไว้หน่อยเขาจะได้แตกขึ้น พอเขามีรากอากาศอย่างเงี้ยเราก็ตัดได้แล้วจ้ะเดี๋ยวเจ๊พินจะเปลี่ยนกระถางเขาสักหน่อย แล้วมาคุยเรื่องนี้ต่อเนี่ย พอยายพินมาเปลี่ยนดินถึงเห็นว่าเนี่ย เขาเป็นไม้ที่แทงหน่อมาข้างๆเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมจ๊ะเห็นไหม เขาแทงหน่อมาแล้วจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ พินเทให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นไหมจ๊ะ นี่แหละที่จะเป็นหน่อให้เราได้เนี่ย ได้ถอนทุนนะยายพินคิดว่าใช่อะนะวิธีขยายพันธุ์เขาเนี่ย เห็นไหมเขาแตกขึ้นมาตรงตาเก่าที่รอยตัดเขาเนี่ย สวยงามมากจ้ะเนี่ยนะ และดินที่ปลูกใช้อะไร ดินเก่าก็ใช้แต่ ขุยไส้เดือนกับกาบมะพร้าวแต่แล้วก็อะไรนะเพอร์ไลท์เหรอที่มันเหมือนฟองน้ำอันนี้ยายพินเอามาใหม่ยายพินมาเอาดินใบกำปูใส่นิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ปลูกจ้ะ เพื่อให้เขางาม วิธีการปลูกไม้ของยายพินไม่ค่อยเหมือนคนอื่นหรอกจ้ะ ยายพินจะแบบเอาดินใส่ลงไปก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ ปุ๋ยไส้เดือนใส่ลงไป ค่ะมันจะไหวเนาะ พอก้มแล้วก็เอานี้วาง ที่ยายพินปลูกในนี้รากเขาเดินดีแล้วจ้ะแล้วยายพินก็จะเอากบอีกทีหนึ่งจ้ะ ขอเวลาหน่อยนะจ๊ะ